ขนาดอินเดียเห็นไหมมันมันไม่มีเผามันทิ้งคลองเลยเห็นไหม
น้ำในน้ำกันหมด มันตายหา
มันก็มาพุดดับพุดดับโผงมันอ่ะ ไปอาบมัน
ไปมาแล้ววันนั้นน้ำก็อยู่เฉย
เอานับให้มันไปก่อนสิบสิบชามอ่ะเอ้สิบถุงก่อน
ครบแล้วเนี่ยสิบถุง
เอาใส่ลูกใส่ใส่เกินแล้วกูทำเกินแล้ว
ตรงนี้ยี่สิบ
ทำแห้งให้ตะน้อยก่อน
นับง่ายไหมห้าสิบ
นี่เองคุก
ยี่สิบ
เองคุกแห้ง
นะ
รับก๋วยเตี๋ยวหน่อยรับก๋วยเตี๋ยวเอาถ่ายดูกล้องด้วย
โทษจ้า
เอาเอาก็ต้องย้อนอีกเลยดิเมื่อกี้ไม่รับไปเลย
เอาลูก
หยิบเลย
น้ำลูกกินน้ำปั๊บ
ไม่เป็นไรลูกชิ้นกูเยอะ
มาได้มา
นี่แบบ
แต่เราหยิบได้เอาไป
มาไหมได้ไม่เติ้ลอ่ะ
อาม่าเนี่ยลูก อาม่าไปเติมน้ำเลย
เลย
มานี่ใส่แม่หน่อย
ไอ้แป้นอ่ะ
แป้นเร็ว
ไอ้นี่ด้วยลูกไอ้ร้องอ่ะ
ดำแท็กมา
เอา
เขาอยู่สาม
แท็ก
สามก็ไหนเห็นตัวตนหน่อย
นี่ฮะนี่ฮะ
นะโอเค หมีป่ะ เดี๋ยวแป้นหมดยัง โอเคครับ
สี่กล่อง
ก็อยู่กี่คนอะบ้านเนี่ย ไม่ตอนนี้อยู่กี่คน อยู่ไหมอ่ะอยู่ปะ โอเค โอเค
คนในท้องอีกคน